คุณคงรู้จักพม่า ประเทศเพื่อนบ้านที่ยังคงเต็มไปด้วยปัญหาและความวุ่นวาย และในวันนี้ครับ เราจะพาคุณมาพบกับ 10 ด้านมืดของพม่า ที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ 10 ตัดไม้ทำลายป่า หนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ทำให้สิ่งแวดล้อมในพม่าถูกทำลาย ก็คือความพยายามในการพัฒนาประเทศ ซึ่งจำเป็นต้องใช้ทรัพยากรธรรมชาติมหาศาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับแร่ธาตุและป่าไม้ ซึ่งในการพัฒนาดังกล่าว ก็แทบไม่มีการคำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเลย จึงมีการตัดไม้ทำลายป่าอย่างบ้าคลั่ง ซึ่งจากการประเมินพบว่าพม่าสูญเสียพื้นที่ป่าประมาณ 13,000 ตารางกิโลเมตรต่อปี และกว่า 90% ของไม้ที่ถูกตัดออกมา เป็นการลักลอบตัดแบบผิดกฎหมายด้วย จากนั้นก็จะเอาไปแอบขายทั้งในและต่างประเทศ ซึ่งการตัดไม้ทำลายป่ามากมายขนาดนี้ มันก็ทำให้ระบบนิเวศเสียหาย ทำให้สัตว์ป่าลดจำนวนลงอย่างรวดเร็ว อีกทั้งยังส่งผลต่อชาวบ้านที่ต้องพึ่งพาอาศัยป่าเพื่อความอยู่รอด และที่ซ้ำร้ายมากไปกว่านั้น ก็คือการที่รัฐบาลพม่าไม่มีนโยบายหรือโครงการอะไร ที่จะช่วยป้องกันสิ่งแวดล้อมได้เลย อันดับที่ 9 ไล่ที่ อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วว่าพม่ากำลังพยายามพัฒนาประเทศ ซึ่งจำเป็นต้องใช้ทรัพยากรมากมายมหาศาล และจำเป็นจะต้องมีที่ดินเพื่อพัฒนาสิ่งต่างๆขึ้นมาด้วย นั่นจึงนำไปสู่ปัญหาการไล่ที่ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเกิดจากหน่วยงานของภาครัฐที่ทำการขับไล่ผู้คนออกจากชุมชน ไล่ผู้คนออกจากที่ดินของตัวเอง แล้วเอาที่ดินเหล่านั้นมาพัฒนาโครงการต่างๆ ซึ่งคนที่เสียที่ดินไปก็แทบไม่ได้อะไรเป็นการแลกเปลี่ยน ซึ่งพื้นที่เป้าหมายส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นของชาวบ้านตาดำๆชนกลุ่มน้อย และบรรดาผู้ยากจน และคนเหล่านี้ก็ไม่อาจต่อต้านได้เลย หรือถ้าหากว่าพวกเขาต่อต้านขึ้นมา สุดท้ายแล้วก็จะจบลงที่ความรุนแรง และการขับไล่แบบนี้ก็เป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญที่ทำให้พม่ามีคนพลัดถิ่นจำนวนมาก และยังถือได้ว่านี่คือการบ่อนทำลายสิทธิมนุษยชน และการละเมิดสิทธิในที่อยู่อาศัยอย่างรุนแรง อันดับที่ 8 ควบคุมสื่อ คล้ายกับกรณีของประเทศจีนที่ทางรัฐบาลเข้าไปแทรกแซงและควบคุมสื่ออย่างหนัก โดยปัญหาที่เกิดขึ้นกับพม่านี้ก็กินเวลามาแล้วเนิ่นนานหลายสิบปี และถือได้ว่ามีความโหดร้ายเป็นอันดับต้นๆของโลก ซึ่งกฎหมายของพม่านั้นอนุญาตให้จำคุกและลงโทษสื่ออย่างหนัก แต่หากมีการนำเสนอเนื้อหาที่ขัดต่อความมั่นคงของชาติ หรืออะไรก็ตามที่ทำให้รัฐเสียประโยชน์ โดยทางรัฐบาลใช้การควบคุมนี้เป็นเครื่องมือปิดปากสื่อ ปิดปากใครก็ตามที่วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นสื่อออฟไลน์อย่างพวกสิ่งพิมพ์ ไปจนถึงสื่อออนไลน์ในแพลตฟอร์มต่างๆ และแน่นอนว่าการแทรกแซงและควบคุมสื่อแบบนี้ ประชาชนก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน มันทำให้พวกเขาไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลที่ถูกต้องตามความเป็นจริงได้ และจะได้รับแค่ข้อมูลข่าวสารที่รัฐบาลกำหนดทิศทางเอาไว้แล้วเท่านั้น และเมื่อใดก็ตามที่ประชาชนรับรู้ความจริงบางอย่าง จนทำให้เกิดการต่อต้านรัฐบาลขึ้นมา สุดท้ายแล้วพวกเขาก็จะถูกปราบปรามและลงเอยด้วยความรุนแรง อันดับที่ 7 ชีวิตของผู้คนในสังคม ในข้อนี้จะเป็นการเล่าภาพรวมถึงปัญหาที่ชาวพม่าต้องเผชิญในสังคม เริ่มต้นกันที่ปัญหาความยากจนที่ถือได้ว่าพม่ามีความยากจนเป็นอันดับต้นๆของโลก ประชาชนมีรายได้ต่ำ การเข้าถึงสิ่งต่างๆทำได้ยาก ไม่ว่าจะเป็นอาหาร น้ำดื่มสะอาด ที่พักอาศัย และโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการรักษาพยาบาลขั้นพื้นฐาน และในแง่ของการศึกษา อัตราการรู้หนังสือก็ต่ำมากๆ แล้วไหนจะถูกทางการเอารัดเอาเปรียบ มีปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชน ประชาชนขาดเสรีภาพในการแสดงออก ขาดเสรีภาพทางศาสนา มีปัญหาการค้ามนุษย์ และมีปัญหาด้านยาเสพติด จำพวกฝิ่นและเฮโรอีนอย่างหนัก ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมานี้ก็เป็นเพียงแค่ตัวอย่างส่วนหนึ่งเท่านั้น แต่ก็น่าจะเพียงพอที่ทำให้เห็นภาพรวมได้ว่าการใช้ชีวิตในสังคม ผู้คนต้องเผชิญกับอะไรบ้าง อันดับที่ 6 แรงงานเด็ก สำหรับเด็กในประเทศอื่น พวกเขาจะได้เรียนหนังสือและได้เล่นไปตามวัย แต่นั่นก็ไม่ใช่กับเด็กจำนวนมากในพม่า เพราะพวกเขาถูกบังคับให้ใช้แรงงานตั้งแต่อายุยังน้อย ไล่ตั้งแต่งานบ้าน งานด้านเกษตรกรรม ประมง และงานในอุตสาหกรรมต่างๆ ซึ่งสิ่งนี้ส่งผลอย่างมากต่อสภาพจิตใจ และอนาคตของพวกเด็กๆ ซึ่งสาเหตุที่ทำให้มีปัญหาแรงงานเด็กอยู่แบบนี้ ก็เกิดจากปัจจัยซับซ้อนหลายอย่าง อย่างเช่นปัญหาความยากจน ที่ทำให้เด็กต้องออกมาช่วยพ่อแม่ทำงาน ปัญหาด้านการศึกษา การเลือกปฏิบัติต่อกลุ่มชาติพันธุ์ ปัญหาความรุนแรง ปัญหาความไม่เท่าเทียม และอะไรอีกมากมายหลายอย่าง ซึ่งสุดท้ายการที่เด็กๆเหล่านี้ถูกนำมาใช้แรงงานก่อนวัยอันสมควร มันจะทำให้พวกเขาไม่มีความรู้ และขาดทักษะที่จำเป็นต่อการประกอบอาชีพที่มีความมั่นคงในอนาคต ซึ่งมันจะทำให้พวกเขาติดอยู่ในวังวนของความยากจนต่อไป และความเหลื่อมล้ำในพม่าก็จะยังคงอยู่ต่อไปเช่นเดียวกัน อันดับที่ 5 ความไม่เท่าเทียมทางเพศ พม่าเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ผู้ชายเป็นใหญ่ ส่วนเด็กและผู้หญิงต้องเผชิญกับการเลือกปฏิบัติ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผู้หญิงพม่าจะได้รับ มักจะน้อยและด้อยกว่าผู้ชายแทบทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นบทบาทในสังคม ในครอบครัว หน้าที่การงาน ความก้าวหน้า การศึกษา หรือแม้แต่การรักษาพยาบาลด้วย ผู้หญิงจำนวนมากต้องพบเจอกับความรุนแรงทางเพศ ไม่ว่าจะเป็นความรุนแรงภายในครอบครัว การล่วงละเมิดทางเพศ และการค้ามนุษย์ และที่เลวร้ายมากไปกว่านั้น คือมีกฎหมายและนโยบายบางอย่าง ที่เอื้อให้เกิดความไม่เท่าเทียมเหล่านี้ ซึ่งปัญหาความไม่เท่าเทียมทางเพศที่เกิดขึ้นมาในประเทศพม่า จริงๆ แล้วมีรากฐานมาจากบรรทัดฐานสังคมในสมัยก่อน ที่กำหนดให้ผู้หญิงมีหน้าที่เป็นภรรยา และเป็นมารดาของบุตรเท่านั้น อันดับที่ 4 ทุ่นระเบิด หลายคนอาจจะไม่ทราบว่าพม่าเป็นประเทศที่มีทุ่นระเบิดมากเป็นอันดับต้นๆของโลก เนื่องจากในอดีตนั้นพม่าเป็นพื้นที่ที่มีความขัดแย้งรุนแรง มีการสู้รบกันอย่างเข้มข้น จึงมีการฝังทุ่นระเบิดเอาไว้มากมาย และมันก็อยู่ใต้ดินมายาวนานหลายสิบปี จนกลายเป็นปัญหาใหญ่หลวง และด้วยปัญหาทุ่นระเบิดที่ว่านี้ การพัฒนาที่ดินจึงทำได้อย่างยากลำบาก เพราะมีความอันตรายสูงมาก หรือแม้แต่การใช้ชีวิตของชาวบ้านทั่วไป ก็มีอยู่บ่อยครั้งที่พวกเขาได้รับบาดเจ็บ และเสียชีวิตจากทุ่นระเบิดเหล่านี้ ซึ่งพื้นที่ใดที่มีความสุ่มเสี่ยงมากๆก็แทบจะไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้เลยและเท่านั้นยังไม่พอแม้ว่าทางรัฐบาลจะพยายามเก็บกู้ทุ่นระเบิดเก่าๆออกไปแต่ด้วยสถานการณ์ความขัดแย้งจึงทำให้มีการฝังทุ่นระเบิดอันใหม่เข้าไปอีกทั้งจากฝ่ายกองทัพและฝ่ายต่อต้านและที่เลวร้ายมากไปกว่านั้นคือการที่มีชาวบ้านบางกลุ่มพยายามเก็บกู้ทุ่นระเบิดด้วยตัวเองเพื่อที่จะเอามันออกไปขายนี่จึงถือได้ว่าเป็นปัญหาที่ร้ายแรงมากอย่างหนึ่งในพม่า อันดับที่ 3 ทหารเด็ก นี่คือปัญหาที่ทั่วโลกไม่ยอมรับกับปัญหาทหารเด็กในกองทัพพม่าที่ถูกพูดถึงกันมาเนิ่นนานหลายสิบปีโดยรัฐบาลพม่าจะเกณฑ์เด็กที่มีอายุตั้งแต่ 8-10 ปีให้เข้ามาใช้งานในกองทัพและด้วยความที่รัฐบาลพม่ามีปัญหากับชนกลุ่มน้อยภายในประเทศอยู่ตลอดเวลาจึงทำให้มีการปะทะกันอยู่บ่อยๆซึ่งก็มีการใช้ทหารเด็กเป็นด่านหน้าเพื่อเข้าปะทะก่อนทหารผู้ใหญ่ซะด้วยส่วนเหตุผลที่ว่าทำไมเด็กเหล่านี้ถึงมาเป็นทหารคำตอบก็คือพวกเขาไม่ได้อยากจะเป็นแต่ทว่าพวกเขาถูกลักพาตัวมาหรือไม่ก็ถูกล่อลวงโดยอ้างว่าจะพาไปทำงานหรือไม่ก็พาไปเรียนพาไปหาอนาคตใหม่ๆที่ดีกว่าแต่ถึงอย่างไรก็ตามในปี 2012 พม่าเคยลงนามกับสหประชาชาติว่าพวกเขาจะยุติการใช้ทหารเด็กแต่ทว่าจนถึงปัจจุบันพม่าก็ยังมีการใช้ทหารเด็กอยู่และทางสหประชาชาติได้ประเมินว่าในทุกวันนี้น่าจะมีทหารเด็กในพม่าประมาณ 70,000 คน อันดับที่ 2 ชาวโรฮิงญา หลายคนน่าจะเคยได้ยินเกี่ยวกับเหตุการณ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวโรฮิงญาที่อยู่ในพม่ามาแล้วซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนี้เริ่มต้นขึ้นในปี 1982 เมื่อพม่าต้องการกำจัดชาวมุสลิมให้หมดไปจากประเทศของตัวเองจึงมีการออกกฎหมายสัญชาติขึ้นมาซึ่งเจ้ากฎหมายสัญชาติที่ว่านี้มันทำให้ชาวโรฮิงญาในพม่าและชนกลุ่มน้อยที่ไม่ได้นับถือศาสนาพุทธไม่สามารถขอสัญชาติพม่าได้นั่นจึงทำให้ชาวโรฮิงญากลายเป็นคนไร้รัฐไร้สัญชาติแม้ว่าพวกเขาจะเกิดในพม่ามาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษก็ตามจากนั้นทางรัฐบาลพม่าก็ขับไล่ชาวโรฮิงญาให้ออกไปจากดินแดนของพม่าและถ้าไม่ยอมออกไปก็จะมีการทำร้ายและสังหารจนนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่าการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวโรฮิงญาซึ่งเป็นสิ่งที่คนทั่วโลกไม่ยอมรับและเมื่ออาศัยอยู่ในพม่าไม่ได้แบบนี้ชาวโรฮิงญาจำนวนมากต่างก็พากันหนีตายไปอยู่ประเทศอื่นอย่างเช่นค่ายลี้ภัยในบังกลาเทศที่มีผู้ลี้ภัยมากถึง1 ล้านคนและที่เลวร้ายมากไปกว่านั้นการหนีออกมาจากพม่าว่ายากแล้วแต่การจะหาที่ลี้ภัยนั้นก็ยากไม่แพ้กันเนื่องจากพวกเขาถูกหลายประเทศปฏิเสธและไม่อนุญาตให้เข้ามาลี้ภัยทำให้พวกเขาต้องเร่ร่อนพเนจรไปเรื่อยๆโดยไม่รู้ชะตากรรมของตัวเองหรือในอีกกรณีก็มีชาวโรฮิงญาจำนวนมากถูกหลอกว่าจะพาไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยหรือไม่ก็หลอกว่าจะพาไปอาศัยอยู่ในประเทศใหม่แต่สุดท้ายแล้วกลับเป็นขบวนการค้ามนุษย์แทน อันดับที่ 1 การเมือง นี่ถือได้ว่าเป็นรากฐานของปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในพม่าไม่ว่าจะเป็นอดีตหรือปัจจุบันการเมืองของพม่าส่งผลอย่างมากต่อความเป็นไปในประเทศซึ่งพม่าถูกปกครองโดยรัฐบาลทหารมาตั้งแต่ปี 1962 และยังคงเป็นเช่นนั้นเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งพฤติกรรมของรัฐบาลพม่าก็ถูกสังคมโลกวิพากษ์วิจารณ์มาโดยตลอด รัฐบาลพม่าถูกกล่าวหาว่าตัวรัฐบาลเองนั่นแหละที่เป็นฝ่ายละเมิดสิทธิมนุษยชนหลายอย่าง แต่ทว่าพวกเขาก็ไม่เคยได้รับโทษเลย พวกเขาขาดความรับผิดชอบต่อสังคม สิ่งแวดล้อม และผู้คนในประเทศของตัวเอง ซึ่งถ้าหากว่ามีใครต่อต้านขึ้นมา ก็จะถูกปราบปรามด้วยวิธีการรุนแรง มีนักเคลื่อนไหวและผู้เห็นต่างจำนวนมากที่ต้องติดคุกยาวนาน ในขณะที่ภายในรัฐบาลเอง ก็มีปัญหาการทุจริตกันอย่างหนักหน่วง โดยมีเจ้าหน้าที่รัฐกับบรรดานักธุรกิจจำนวนมากร่วมมือกันทุจริตเพื่อยกระดับของตัวเอง เพื่อหาผลประโยชน์ให้แก่พวกพ้อง และกำจัดผู้เห็นต่างให้พ้นทาง นั่นจึงทำให้หลายคนมองว่าถ้าหากอยากจะแก้ไขปัญหาของพม่าจริงๆ อาจต้องเริ่มจากการแก้ไขปัญหาทางการเมืองให้ได้ก่อน